วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 27 เม.ย. 2568 ก็เป็น เวลาที่ดีที่พวกเราจะมาตั้งใจ ใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม ก็เพื่อประโยชน์ของความไม่มีนิวรณ์ทั้งห้า และก็เพื่อประโยชน์ในการเกิดขึ้นอย่างบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้ง7ธรรมะวันนี้ที่เราจะได้ยินได้ฟัง จะเว้นเรื่องทานไว้เล็กน้อย นะ พอดีธรรมะวันนี้น่าจะเข้ากันกับนะ เหตุการณ์ช่วงนี้ นะเรื่องนี้มีปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 7 ข้อ 185 เล่มที่ 7 ข้อ 185 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคนะ ประทับนั่งแสดงธรรมอยู่ด้วยพุทธบริษัทจำนวนมาก ขณะนั้นพระองค์ก็คือพระผู้มีพระภาคก็ได้จามขึ้นมา เมื่อจามขึ้นมาแล้วหมู่ภิกษุทั้งหลายก็จึงได้อวยพรพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงที่ดังอื้ออึงว่า ขอพระผู้มีพระภาคจงมีอายุยืนเถิด ขอพระสุคตจงมีอายุยืนเถิด จึงทำให้การแสดงธรรมต้องหยุดลง เพราะเสียง ที่เราหมู่พระสงฆ์ถวายพระพรพระผู้มีพระภาคนั้น ก็เป็นเรื่องมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะที่ เวลามีใครเป็นอะไรขึ้นมาก็จะมีการอวยพร นะ เมื่อการแสดงธรรมหยุดลงนะพระผู้มีพระภาคก็จึงกล่าวกับเหล่าภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีการจาม ผู้ที่ได้รับพรว่าขอจงมีอายุยืนเถิด เขาจะมีชีวิตอยู่หรือจะต้องตายเพราะสาเหตุเหล่านั้นหรือ หมู่ภิกษุท่านก็ตอบว่าไม่เป็นอย่างนั้นเลยภันเต ก็จะเห็นนะว่า แม้กระทั่งในครั้งพุทธกาลธรรมเนียมการอวยพรกันก็มีมาอยู่แล้ว และแม้กระทั่งพระผู้มีพระภาคเองก็ยังได้รับคำอวยพรจากหมู่สงฆ์ ซึ่งคำถามที่พระพุทธเจ้าท่านถามหมู่พระภิกษุก็ ตรงประเด็นว่า จะอายุยืนหรือจะตายเพราะคำอวยพรใช่หรือไม่ หมู่ภิกษุก็ตอบ มาเหมือนกันว่าจะเป็นจะตายเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับคำอวยพรเลย เห็นนะว่าคำอวยพรที่เราคิดว่า มันเป็นเรื่อง ที่ได้ผลจริงเนี่ย ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเสียแล้ว ก็เหมือนใน พระสูตรในอรรถกถาอันหนึ่งที่กล่าวถึง คนที่ชื่อปาปกะ ที่แปลเป็นไทยว่าคนบาป ก็รู้สึกว่าชื่อไม่เป็นมงคล ก็อยากไปเปลี่ยนชื่อ สุดท้าย ก็เกิดความเข้าใจว่าชื่อมันเป็นเพียงแค่คำเรียก เพราะไปเจอคนที่ชื่อชีวกะ อันแปลว่ามีชีวิต ก็ยังตาย ไปเจอคนที่ชื่อปันธกะที่แปลว่า พูด ชำนาญหนทาง ก็ยังหลงทาง นะ ไปเจอคนที่ชื่อธนปาลี ที่แปลว่านะผู้รักษาทรัพย์ ที่มีอยู่ ก็ยัง โดนทำโทษเพราะไม่มีเงินไปใช้หนี้นะ กลายเป็นว่าชื่อเองก็เช่นเดียวกัน เป็นเพียงแค่คำใช้เรียกแทนกัน ไม่ได้ส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือแย่ลง ดังนั้นชายคนที่ชื่อปาปกะ จากเดิมเคยอยากจะเปลี่ยนชื่อสุดท้ายก็ไม่เปลี่ยน เพราะเข้าใจแล้ว ก็เหมือนกันกับคำอวยพร นะ คนฟังเนี่ยจะอายุยืนหรือจะอายุสั้นเพราะคำอวยพรเป็นไปไม่ได้ อย่างมากก็ได้แค่ความสบายใจนะความ สุขใจชั่วคราว ทีนี้พระผู้มีพระภาคก็ มีเพิ่มเติมในประเด็นนี้อีกว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อมีการจาม ภิกษุไม่พึงให้พรว่าขอจงมีอายุยืน รูปใดให้ ก็ปรับอาบัติ ทุกกฎ นี่ เลยกลายเป็นว่าภิกษุต่อไปถ้ามีการอวยพรเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเวลาจาม มีความผิด ตามพระวินัย ทีนี้ก็มีเรื่องเพิ่มเติมอีกว่า สมัยนั้นนะ ในคราวที่หมู่ภิกษุท่านจาม นะคนทั้งหลายก็ได้ให้พรว่า ขอท่านทั้งหลายจงมีอายุยืนเถิด นะภิกษุเหล่านั้นก็ นะยำเกรง ในสิกขาบทก็จึงไม่ได้กล่าวตอบอะไรฆราวาส จึงเป็นเหตุให้ มีเสียงตำหนิติเตียนขึ้นมา จนกระทั่งเรื่องไปถึงพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคก็จึงอนุญาตเพิ่มเติมว่า ภิกษุทั้งหลายคนทั้งหลายต้องการความเป็นสิริมงคล เมื่อพวกคฤหัสถ์ให้พรว่าขอจงมีอายุยืน เราอนุญาตให้ภิกษุให้พรตอบว่า ท่านก็จงมีอายุยืนเถิด ในเรื่องการให้พรก็มีมาอย่างนี้ นั่นหมายความว่าปกติแล้วภิกษุก็ไม่ควรให้พรก็เหมือนเวลาไปบิณฑบาตก็จะไม่ได้ให้ แต่ด้วยความที่ หากฆราวาสเขาต้องการ ภิกษุก็ให้พรได้ไม่ได้ผิดประการใด อาตมาก็ยังมีให้ในบางเคส ที่เขาอยากได้ อย่างเคสหนึ่งมาใส่บาตรวันเกิด เราก็กล่าวคำอวยพรเล็กๆน้อยๆให้ไป เพราะว่านานทีปีหนเราไม่มาใส่บาตรเลยปีหนึ่งโผล่มาครั้งหนึ่งอย่างนี้ ก็แสดงว่าเป็นวันพิเศษของเขาที่เขาปรารถนา นะคำพูดที่มัน ไพเราะเสนาะโสตให้เกิดความรู้สึกดี นะให้เกิดความรู้สึกเป็นมงคล ก็จึงเทียบเคียงจากพระวินัยข้อนี้แหละก็ให้พรไป เล็กๆน้อยๆแต่บางเจ้าก็ไม่ได้ให้นะเพราะอยู่ไกลกันเกิน นะ ก็เลยให้พวกเราได้รับทราบกัน ดังนั้นต่อไปเราเจอพระให้พร ก็ไม่ใช่เรื่องผิดมากมาย นะ แต่ในขณะเดียวกันถามว่าจำเป็นไหมมันไม่มีความจำเป็น เพราะต่อไปจะกลายเป็นว่าเมื่อไม่ให้พรพระจะมีความผิด เหมือนภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านอยู่พะเยาก็โดนชาวบ้านตำหนิติเตียนว่า เป็นพระเถื่อนบิณฑบาตแล้วไม่ให้พรนะมันจะกลายเป็นอย่างนั้น ก็ดีว่าที่นี่ ตั้งแต่เริ่มดั้งเดิมเนี่ย ภิกษุมาบิณฑบาตก็ไม่เคยให้พรฆราวาส แล้วการให้พรก็มีมาปรากฏทีหลัง ทำให้อาตมาถึงไปบิณฑบาตไม่ได้ให้พร ชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าแปลกนะ ก็เช่นเดียวกันนะกับวันนี้ หลายคนก็มาจากที่ไกลๆ เพื่อมาร่วมแสดงนะมุทิตาจิต ในวันคล้ายวันเกิด ก็ถือเอาเหตุปัจจัยจาก นะพระวินัยเรื่องนี้นะแล้วก็เหตุปัจจัยที่ หมู่ คณะพวกเรามาชุมนุมกัน ชาวบ้านก็แตกตื่นพอสมควรเมื่อเช้าตามไปบิณฑบาต นะ สิ่งหนึ่งที่จะฝากให้กับพวกเรา เรื่องแรกคืออายุขัยพวกเรามีจำกัด ชีวิตทางโลกของพวกเรามันมีอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้ามัวแต่ปล่อยปละละเลยไม่ขวนขวายในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สุดท้ายเราอาจจะตายก่อนได้บรรลุประโยชน์ที่เราควรได้ควรถึง ดังนั้นนะการ ทำ หรือการกระทำของเราในสิ่งต่างๆก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่ นะทำอย่างแบบว่าสุดกำลังสุดความสามารถ โดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขตามสติตามกำลังตามความสามารถของเรา ไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนลำบาก ไม่ส่งผลให้ผู้อื่นเดือดร้อนลำบาก แล้วก็ใช้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม นะทางโลก มันก็ทำให้ชีวิตของเรา เป็นไปได้ด้วยดีนะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้ออยากไปไหนก็ได้ไป เพราะเรามี นะชีวิตทางโลกค่อนข้างที่จะดี ต่อมาในทางธรรมเราก็ต้องห้ามทิ้ง เพราะว่าการงานทางโลกมันให้ประโยชน์แค่ภพชาติปัจจุบัน ส่วนการงานทางธรรมมันให้ประโยชน์ในภพชาติหน้าได้ด้วย การงานทางโลกหลายอย่างมันไม่สามารถทำให้เราปลดเปลื้องทุกข์จากใจไปได้ แต่การงานทางธรรมมันทำให้เราปลดเปลื้องทุกข์จากใจไปได้ ดังนั้นมันก็ดีกันคนละแบบ การงานทางโลกทำแล้วมันก็จับต้องได้ชัดเจน ส่วนการงานทางธรรมมันจับต้องได้ลำบากแล้วก็ หลายครั้งต้องรอเวลากว่ามันจะให้ผล ถ้าเราใจร้อนซะแล้วมันก็อาจจะทำให้ เกิดความรู้สึกผิดหวังนะไม่ได้สมหวังปรารถนา ก็ให้แยกอย่างนี้ อันนี้คือโอวาทที่จะให้ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ อดีตที่ผ่านมาแล้วก็จบกันไปช่างมัน อนาคตมันยังมาไม่ถึงอย่าไปฝันเฟื่องอย่าไปสร้างวิมานในอากาศมากไป จงอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้มันดีนะ แล้วก็การงานทางโลก ก็ไม่ได้ให้ทิ้ง ทำเต็มที่เหมือนกัน การงานทางธรรมเป็นสิ่งจำเป็นต้องมี ก็ห้ามทิ้งเช่นเดียวกัน แล้วก็ในวันนี้นะพวกที่ ชาวบ้านที่คอยใส่บาตรนะ ให้อาหารช่วงเช้า ตอนไปบิณฑบาตก็ได้มอบนะ ธรรมะให้แล้วก็ สิ่งของให้ นะไปด้วยคู่กัน ด้วยความที่พระผู้มีพระภาคกล่าวอยู่ว่าธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย การสงเคราะห์ด้วยอามิสคือสิ่งของกับการสงเคราะห์ด้วยธรรม การสงเคราะห์ด้วยธรรมะเลิศกว่า และก็อย่างที่บอกพวกเราไปเมื่อวาน เรื่องของการสงเคราะห์ด้วยอามิสเนี่ย มันเหมือนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบปัจจุบันเร่งด่วนเพราะ ให้ปุ๊บมันก็บรรเทาความลำบากได้ตรงนั้นเลย ส่วน ธรรมะเนี่ย อาจจะไม่เห็นผลทันทีทันใดแต่มันให้ผลในระยะยาว มันเหมือนเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาว ก็เลยทำให้เมื่อเช้าก็ต้องมอบทั้งธรรมะแล้วก็อามิสนะอันหนึ่งก็คือเพื่อให้เขาได้รับผลเลยในปัจจุบัน อีกอันหนึ่งก็คือเป็นผลประโยชน์ในระยะยาวที่เขาจะได้ ทั้งทำให้ความทุกข์ในจิตในใจมันน้อยลงจนกระทั่งหมดสิ้นไป ทำให้เป็นเสบียงในการที่เขาจะ เอาไปใช้ต่อในภพหน้าชาติหน้าหรือถ้าใครคิดว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติไม่อยากเกิดอีก ก็สามารถจบได้ด้วย ธรรมะที่ให้ไป อันนี้ก็ถือโอกาส ให้ข้อมูลพวกเราและพวกเราที่มาอยู่ที่นี่ก็จะให้เหมือนกัน บางคนก็ได้ให้ไปแล้วเมื่อวาน นะที่เหลือก็จะให้วันนี้ อาจจะได้ไม่ครบในบางประเด็นในบางคนก็อาจจะรอสัก 2-3 วัน เดี๋ยวของมีมาเพิ่มเติมพอดีคำนวณผิด ไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้ นะ กะว่าก็คือเอาข้อมูลปีที่แล้วเป็นหลักว่าคนนิดๆหน่อยๆนะของเท่านี้ที่เอามาให้น่าจะพอ นะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันยืดหยุ่นได้ ก็หวังว่าพวกเราจะตั้งใจ นะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามคำของพระผู้มีพระภาค เพราะว่าในธรรมวินัยนี้นะ ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทก็จะละชาติสงสารกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ก็หวังว่าพวกเราจะได้ประโยชน์คือความเจริญทางโลกและทางธรรม ต่อไป อันนี้ก็คือธรรมะแล้วก็โอวาทที่ให้แก่พวกเรา ความสนุกก็สนุกได้นะรื่นเริงได้ เพราะพระผู้มีพระภาคก็อนุญาตว่าไม่เอาทุกข์ทับถมตนผู้ไม่มีทุกข์ทับถม ไม่สละความสุขที่เกิดขึ้นโดยธรรม เพียงแค่เราอย่าหมกมุ่นในความสุขเหล่านั้นเท่านั้นเอง ให้ทำตัวเองให้สบายแล้วก็รู้จักพอประมาณในความสบาย ดังนั้นก็จึงไม่ห้าม เรื่องสนุกสนานแต่ก็ขอให้มีลิมิตนะอย่าเกินอย่าเลย นะให้ดูกาลเทศะด้วยนะเอามันอย่างเดียวสนุกอย่างเดียวก็ไม่ได้ นะ เราก็จะได้งดงามนะใครเห็นใครได้ยินได้ฟังใครเกี่ยวข้องก็จะรู้สึกว่า เราวางตัวได้ดีนะวางตัวได้เหมาะสมกับกาลเทศะนั่นเอง มันก็มีแต่เรื่องดีนะ ปีนี้ก็43เรียบร้อยนะ ไวมาก ยังนึกถึงเรื่องราวตอนสมัยประถมที่แอบไปเล่นน้ำแล้วกลับมาโดนตีอยู่เลย นะกลางวันแอบไปเล่นน้ำกับพวกเพื่อนๆ ตอนอยู่ป.2 คิดดูกินข้าวกลางวันเสร็จก็ แอบไปเล่นน้ำ พอกลับมาอาจารย์สวัสดิ์จำได้ตีเรียงตัวนะ ไม้เรียวนี่แหละยืนหน้ากระดานแล้วก็ตีเรียงลายตัว ซนมาก แต่ก็ทำให้พอโดนทำโทษอย่างนั้นเด็กมันก็กลัวมันก็เกรงใจ ก็ไม่กล้าทำกันอีกนะ เพราะกลัวโดนทำโทษ เนี่ยก็กลายเป็นว่าเหตุการณ์สมัยป.2 ที่อายุ10 ขวบ มันยังโผล่ขึ้นมาเหมือนเกิดขึ้นไม่นาน นี่แหละชีวิตของเรามันไวมากนะ ดังนั้นอย่าประมาทละกัน นะเพราะความชรามีอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีอยู่ในความไม่มีโรคแล้วก็ความตายมีอยู่ในชีวิต อย่าคิดว่าแก่แล้ว ถึงค่อยตายอย่าคิดว่าป่วยแล้วถึงจะค่อยตาย ไม่แน่ นะพวกเราที่อยู่ที่นี่ก็เห็นกันว่า ไม่ต้องรอแก่ไม่ต้องรอป่วยตายกันได้เยอะมาก จะได้ไม่ยืดยาวนะล่วงเลยเวลา เดี๋ยว เพราะเห็นว่ามีอยากจะขอถ่ายรูปนะเป็นหมู่คณะด้วยจะได้ ไม่สายเกินไป สำหรับวันนี้ก็คงนะขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มีเจตนา ในการมาถวายทานนะในการมาแสดงมุทิตาจิต เนื่องในวัน นะคล้ายวันเกิด 27 เมษายน ก็ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาค ตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนะโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนามนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ
เอากราบพระพร้อมกันครับ